วัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบเจอเจอกับแม่หมอไออีกแล้วค่ะ กับการทำนายดวงนะคะ ประจำปักษ์แรกของเดือนตุลาคมค่ะ ว่าท่านที่เกิดในแต่ละวันนะคะ จะเจอเจอกับเรื่องราวดีๆอะไรกันบ้าง เหมือนเช่นเคยเลยค่ะ ก่อนจะรับชมนะคะ หมอไอฝากกดหัวใจ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจแล้วก็แทนค่าครูให้หน่อยนะคะ เริ่มต้นที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ปักษ์นี้จะเด่นในเรื่องของเงินเงินทองทอง มีทั้งเงินก้อนโตเข้านะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการงานที่ได้ในเรื่องของเงินด้วย มีท้าวเวสสุวรรณกุเวศนะคะ ท้าวเวสสุวรรณประทานพรในเรื่องของทรัพย์ ประทานพรในเรื่องของโชคลาภ ประทานพรในเรื่องของเงินทอง ใครที่มีปัญหาการเงินนะคะ ขอพรนะคะ ท้าวเวสสุวรรณปลดหนี้มีเกณฑ์จะปลดหนี้ได้ด้วยนะในช่วงนี้นะคะ หรือใครก็ตามที่อยากได้โชคลาภก้อนใหญ่ ให้จัดดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบเก้าดอกไหว้ท่านปู่ได้เลย ดูเหมือนคุณจะโชคดีทั้งการเงินแล้วก็การงานค่ะ เป็นช่วงที่ปักวันอาทิตย์นะ ชาววันอาทิตย์เนี่ยยิ้มแก้มปริทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็ปัง ทำอะไรก็ชนะทั้งเงินแล้วก็งานค่ะ อีกทั้งนะคะในเรื่องของความรักค่ะ หากใครนะคะเคยขอพรนะคะกับองค์พระแม่ลักษมีเทวีค่ะ ท่านจะประทานพรในเรื่องของคู่มาให้ มีคนผ่านเข้ามาสำหรับคนโสดนะคะ ให้เลือกมากหน้าหลายตา ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วระวังเรตติ้งของตัวเองให้ดี <laughs> ช่วงนี้พราวเสน่ห์ค่ะ ระวังมีเรื่องโกรธงอนนะคะ ระวังมีเรื่องหึงหวงกับคู่รักคู่ครองด้วยนะคะก็ใช้สติใจเย็นหน่อยนะคะ รวมไปถึงให้ท่องเขาไว้นะคะ ว่าคู่คนนี้เราเลือกมาแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยต้องมีเมตตาต่อกันความรักนี้จะยั่งยืนค่ะ ในส่วนของสุขภาพนะคะ หมอไอฝากนิดนึงสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ช่วงนี้ระวังอุบัติเหตุ ช่วงนี้ระวังของแหลมคม มีอาการหงุดหงิดเลือดจะไปลมจะมาค่ะ ส่วนการมูเตลูก็ไม่ต้องบอกเลยค่ะ ให้กราบขอพรท้าวเวสสุวรรณประทานพรทั้งเงินนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความรักก็คือขอพรองค์พระแม่ลักษมีเทวีนั่นเองค่ะ วันจันทร์ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ในปักนี้นะคะ เด่นในเรื่องของมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการทำมาหากิน มีผู้ช่วยผู้อุปถัมภ์หรือมีคนแนะนำงานใหม่ๆ โอกาสดีๆมาให้ค่ะ ขอพรนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะ พระองค์พระแม่กาลี องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ประทานพรความสำเร็จในเรื่องของการชนะขจัดปัดเป่าอุปสรรค หากใครที่เคยทุกข์นะคะ ปักนี้เนาะจะคลายทุกข์ อ่ารวมไปถึงได้รับโอกาสใหม่ๆ ปัญหาทุกอย่างจะค่อนข้างคลี่คลายแล้วก็ลงตัวค่ะ หมั่นเติมบุญเติมบารมีนะคะ ด้วยการทำบุญชำระหนี้สงฆ์รวมไปถึงทำบุญในเรื่องของบริจาคโลงศพ จะดีสำหรับคนวันจันทร์ในช่วงนี้นะคะสำหรับในเรื่องของการงาน ระวังนะคะ ความขี้หงุดหงิด ความใจร้อนนะคะ ของตัวเองให้ดีนะคะ อ่อนหวานแล้วก็อ่อนโยน จะทำให้งานเนี่ย smooth ลงตัว แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ ช่วงนี้หากคุณยังโสดนะคะ จะมีคนเจ้าชู้เข้ามาจีบ ก็ลองศึกษาดูใจกันดูนะคะ ให้ความสัมพันธ์เป็นกัลยาณมิตรที่ดีก่อนก็ได้ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ระวังคู่ของคุณจะเจ้าชู้อ่านะคะ หรือมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นกัน ช่วงนี้ให้เน้นในเรื่องของการให้โอกาส ช่วงนี้ให้เน้นในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยกัน ดูเหมือนว่าคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีเรื่องปิดบังคุณอยู่ อ่ะฉะนั้นแล้วนะคะ มีอะไรนะคะ ก็ให้เคลียร์กันให้ลงตัว อ่ะดูเหมือนจะเจอจริงๆด้วยสำหรับในเรื่องของการเจ้าชู้นอกใจเล็กๆน้อยๆนะคะ หากอยากขอพรนะคะทำให้ครอบครอบครัวอบอุ่นทำให้ความสำเร็จเกิดขึ้นกับคุณนะคะ นอกจากขอพรนะคะ สายฮินดูนะคะ องค์พ่อคเนศ พระแม่อุมาพ่อศิวะ แล้วก็พระแม่กาลี นะคะ คุณยังสามารถขอพรนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณประทานพรในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของทรัพย์ในเรื่องของงานได้อีกด้วยค่ะ แล้วก็ในส่วนของสุขภาพนะคะ สุขภาพสำหรับ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ ระวังเกี่ยวกับข้อเท้า ระวังเกี่ยวกับการลื่นล้มหกล้ม ระวังเจ็บคอร้อนในนะคะ แล้วก็หากอยากมูเตลูเสริมดวงนะคะ การทำบุญเนี่ยให้ทำบุญเกี่ยวกับ โรงศพจะดีสำหรับคุณในช่วงนี้ค่ะ ท่านที่เกิดในวันอังคาร ดูเหมือนวันอังคารช่วงนี้คุณรู้สึกแฮปปี้มีความสุขที่จะอยู่กับตัวเองนะคะ เน้นในเรื่องของการทบทวนตัวเอง เน้นในเรื่องของมีความสุขเล็กๆน้อยๆบนพื้นฐานของความเป็นจริงนะคะ ช่วงนี้อะไรที่ปล่อยผ่านได้ให้ปล่อยผ่าน อะไรที่ปล่อยวางได้ให้ปล่อยวาง เพราะรู้สึกเหมือนสถานการณ์ค่อนข้าง toxic ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นความรักค่ะ ในส่วนของเงินระวังรายจ่ายที่มาเกี่ยวกับในเรื่องของ การพักผ่อนหย่อนใจนะคะ การท่องเที่ยวรวมไปถึงการรักษาพยาบาลด้วยนะคะสำหรับชาววันอังคารช่วงนี้นะคะ ให้งดเข้าสังคมอ่ะมีเกณฑ์จะเสียทรัพย์เพราะสังคมได้ค่อนข้างเยอะประมาณนี้นะ ในส่วนของคนที่ กำลังเจ็บป่วย มีเกณฑ์จะหายแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ให้เน้นการสมาธิให้เน้นการสวดมนต์เป็นหลักเลยสำหรับชาววันอังคารนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยพร ประจบเทวดาเข้าไว้นะคะ ขอพรองค์พ่อคเนศนะคะ มีเกณฑ์นะคะ จะจบ หรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆที่มันใหญ่ๆโตๆ หรืออาจจะมีโชคก้อนโตหล่นทับไม่รู้ตัวสำหรับชาววันอังคารในช่วงนี้ค่ะอ่า ในส่วนของสุขภาพบ้าง ช่วงนี้ ชาววันอังคารต้องขยับร่างกายหน่อย เหมือนอวบอ้วนแล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของไขมันอุดตัน รวมไปถึงใครที่มีภาวะในเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ เกี่ยวกับเส้นเลือดเอ็นประสาทก็ยังต้องรักษาอย่างต่อเนื่องนะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการมูเตลู ช่วงนี้ถ้าอยากเติมไฟให้กับตัวเองนะคะ ให้ถวายน้ำมันตะเกียงเติมธูปเทียน และทำบุญให้กับผู้ปฏิบัติธรรมนะคะ ที่ไหนมีบวชเนกขัมมะ บวชชีพราหมณ์นะคะ ให้เรา บริจาคเงินสักเล็กน้อย แล้วทำบุญกรวดน้ำนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ให้กับเทวดาที่คุ้มครอง และอย่าลืมค่ะ คนแรกที่เราต้องให้นั่นคือตัวเราเองจะช่วยเสริมดวงในช่วงนี้ได้ดีนะคะ ท่านที่เกิดในวันพุธค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธต้องบอกเลยว่าให้หาโอกาสไปไหว้องค์พญานาคอ่าคุณจะได้รับพรตามที่คุณขอ ดูเหมือนคุณเน้นในเรื่องของความสำเร็จทางด้านการงาน ใครที่รอคอยโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้ ให้แสดงศักยภาพให้เต็มที่นะคะ ผู้ใหญ่ มีโอกาสได้เล็งเห็นความสามารถของคุณ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะเห็นถึง คุณค่าของคุณ ทำให้คุณได้เติบโตแบบก้าวกระโดด ช่วงนี้ไหว้องค์พญานาคดี ขอพรไว้จะเป็นจริงในเรื่องของเงินงานแล้วก็โชคลาภค่ะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าใจฟูนะ ภูมิใจในตัวเองสุดๆ แต่ระวังในเรื่องของความคิด ให้คิดบวกเข้าไว้ช่วงนี้จะดีที่สุดเลยนะคะสำหรับในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้ไปได้เรื่อยๆนิ่งๆเลยนะคะ มีพรจากครูบาอาจารย์ ได้รับพรจากองค์พญานาคนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อนข้างลงตัวนะคะ เป็นช่วงที่สมดุลเนาะ บางท่านอาจมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยวนะ เช่นดำน้ำดูปะการังอย่างนี้นะ ก็เหมาะกับดวงดี ช่วงนี้เดินทางไกลมีโชคด้วยนะคะสำหรับคนวันพุธเนาะ แล้วก็ในส่วนของ สุขภาพให้ระวังนิ้วล็อก ให้ระวังอาการบาดเจ็บเกี่ยวกับนิ้วมือ ข้อเท้าข้อกระดูกนะคะ แล้วก็หากคนโสดในเรื่องของความรักนี่ช่วงนี้ระวังมีคนมากหน้าหลายตาเข้ามาให้เราศึกษาดูใจ แต่ก็ยังไม่วายไม่ถูกสเปคนะ ก็ต้องรอไปก่อนนะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ให้ปรับความเข้าใจกัน ใครบางคนที่ชอบมีอาการเหมือนข่มแฟนอ่าก็ต้องลดข้อนี้ลงด้วยนะ เพราะว่ามีเกณฑ์จะงอนกับแฟนอีกแล้วนะคะ ส่วนการมูเตลูเสริมดวงนอกจากไหว้องค์พญานาคแล้ว คุณสามารถขอพรพระนาคปกทำให้คุณเสริมดวงทั้งการเงิน แล้วก็มีโชคคล่องทางด้านโชคลาภด้วยค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ กลางคืน ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณต้องระวังตัวที่สุดเลยนะคะ ให้เน้นในเรื่องของการปฏิบัติธรรม ถ้ามีเวลา ให้ไปให้ไปปฏิบัติธรรมเลยนะ ดูเหมือนช่วงนี้อะไรอะไรก็ต้องรอให้คุณจัดการนะคะ ดูเหมือนคุณเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ระวังนะคะในเรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง กับคนที่ทำงานกับผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ ภาระที่ค่อนข้างแบกรับค่อนข้างเยอะพอสมควรค่อนข้างหนักพอสมควร ด่วนเลยช่วงนี้ให้ขอบารมีองค์ท้าวเวสสุวรรณประทานพรหรือหากใครมีเวลานะให้ไปทำบุญเสริมดวงในการบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรมหรือสวดมนต์ในโบสถ์บ้างก็ได้บารมีพระประธานนะคะจะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตปัญหาช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อย ยากในเรื่องของการทำงานแล้วก็เหนื่อยกับการจัดการคนด้วยและเรื่องที่ดีที่สุด ในช่วงนี้นะดูเหมือนคนรักของคุณนะจะเข้าอกเข้าใจนะคะหรือคุณรู้สึกว่าเขาคนนี้สามารถเป็นยา พลังใจปลอบประโลมจิตใจได้ดีเพราะว่ามันเหนื่อยทั้งการเงินแล้วก็การงานดูเหมือนเรื่องที่ดีที่สุดของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องรักเลยค่ะในช่วงนี้ ส่วนคนที่ยังโสดให้โสดไปก่อนอืมเพราะช่วงนี้ยังไม่เหมาะที่จะมีความรักนะคะบุญเสริมดวงหมอไอให้แนะนำให้นี่นะจ๊ะ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้นะคะปฏิบัติธรรมดีที่สุดเลยเตือนนะพุธกลางคืนต้องระวังอุบัติเหตุระวังโรคที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของปอด ระวังเป็นโรคที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะมีภาวะแทรกซ้อนหรือโรคที่เรื้อรังแล้วมันกำเริบเกิดขึ้นกับคุณนะคะอย่าลืมไปทำบุญนะพฤหัสบดีนะคะชาวพฤหัสบดีช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยรู้สึกหนักรู้สึกเครียดเนาะใครที่รู้สึกหนักใครที่รู้สึกมีอุปสรรคเยอะช่วงนี้ให้ไหว้พระพรหมขอบารมีพระพรหมทำลายล้างและสร้างใหม่ทำให้คุณได้เริ่มต้นใหม่การงานมีเกณฑ์จะทะเลาะหัวกับหัวหน้างานหรอกอืมมีเกณฑ์จะทะเลาะกับหัวหน้างานมีเกณฑ์จะทะเลาะกับบริวารฉะนั้นให้มองเป้าหมายให้ชัดเจนว่าเวลาทำงานเราโฟกัสที่อะไรนะคะจะได้มีความสุขพยายามทำตามแผนอะไรปล่อยผ่านปล่อยวางได้ก็ทำนะคะเน้นในเรื่องของการพูดคุยเจรจาหรือสื่อสารจะดีสำหรับชาววันพฤหัสบดีเนาะในเรื่องของการงาน ในส่วนของการเงินไม่เป็นไรงานไม่ค่อยปังแต่เงินดีมากแม่ขอพรพระแม่ลักษมีเทวีนะคะมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโชคคล่องทางด้านการเงินเข้ามามีโชคลาภได้ดังใจปรารถนาหรือได้เงินแบบฟลุกๆขอบารมีองค์พระแม่ลักษมีเทวีเงินดีมากอ่ะพฤหัสนะเงินดีมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังทุกข์ในรักอยู่ช่วงนี้ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมีพระแม่ลักษมีรวมไปถึงไปทำบุญนะคะเข้าวัดเลยสวดมนต์ภาวนาสมาธิเลยขอบารมีครูบาอาจารย์ปกเกตปกเกล้าช่วงนี้เจอกับความรักที่ไม่ค่อยสมหวังความรักที่เหนื่อยอ่ะขอบารมีครูบาอาจารย์ทำให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยเขาบอกว่าให้หาหมอดูอ่าใครที่รอคอยอะไรเก่าๆอะไรพังๆนะคะมีเกณฑ์จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งด้วยสำหรับในเรื่องของความรักส่วนที่คนที่ยังโสดโสดเพราะว่าอกหักโสดเพราะว่าเจอวิกฤตมาฉะนั้นช่วงนี้ให้โสดไปก่อนความรักที่คุณมุ่งหวังรอคอยยังไม่มาเนาะบุญเสริมดวงนะคะมีสองเวอร์ชันคือหนึ่งให้สวดมนต์ในโบสถ์ให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้ถวายขนมหวานที่มีรสชาติหอมหวานชื่นใจและก็ให้หาหมอดูเพื่อปรับดวงชะตาของคุณด้วยนะคะวันศุกร์ต้องบอกว่าช่วงนี้ครูบาอาจารย์ให้พรในเรื่องของ ความสุขสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ ในเรื่องของการงานประสบความสำเร็จดีนะ แต่อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย เออ มุ่งมั่นตั้งใจขอพรองค์พ่อคเนศความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนั่นเอง เป็นช่วงที่คุณก่อร่างสร้างตัว เป็นช่วงที่รู้สึกว่ากำลังจะมั่นคงแล้วในชีวิต หากใครต้องการขยายกิจการมีเกณฑ์ได้ขยาย หากใครต้องการมีลูกน้อง ตอนนี้ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะได้คนมาช่วย support ในเรื่องของงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็ยังคงต้องมุ่งมั่นฝ่าฟันต่อไป ช่วงมีช่วงนี้มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะ ระวังถูกหลอกถูกโกง ระวังการเล่นแชร์รางวัล การเล่นหวยด้วยนะ ช่วงนี้ไม่ ไม่เหมาะสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ในส่วนของความรักนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้ให้อ่อนหวานอ่อนโยนหน่อย เพราะว่าเรามีเกณฑ์จะทะเลาะกับคู่ได้ง่ายได้บ่อย ส่วนความรักนะคะ หากใครที่ รอคอยความรักครั้งเก่า หมอแนะนำเลยนะเขากลับมาค่ะ แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้าง toxic ฉะนั้นให้ชั่งใจให้ดีอืมเพราะปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเจอ มันก็จะเจอได้อีกนะ ส่วนถ้าเกิดคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเดินไปข้างหน้า คุณจะได้พบคนถูกใจ คุณจะได้พบคนที่มีหัวก้าวหน้า แล้วก็นำพาความสำเร็จมายังชีวิตคุณ แนะนำว่าให้เลือกคนใหม่ดีกว่าสำหรับในเรื่องของความรักคนโสดนะ ส่วนคนมีคู่ช่วงนี้นะคะ ให้อาศัยการประคับประคองนะคะ เติมกำลังใจให้แก่กันนะคะ เพราะว่าเรามีเกณฑ์จะหงุดหงิดได้ง่าย ใครที่ชอบข่มคู่หรือพูดจาไม่ดี ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังคำพูดด้วย เพราะว่าคุณกับคู่มีเกณฑ์จะทะเลาะถึงขั้นแยกย้ายเลยนะคะ ต้องระวังค่ะสำหรับในส่วนของสุขภาพ ช่วงนี้ระวังความเครียดปวดหัวไมเกรนนะคะ รวมไปถึงปวดฟันด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอการทำบุญเสริมดวง ให้ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ ให้บริจาคอุปกรณ์ทางด้านการแพทย์ ไหว้พระราหูเสริมดวงนะคะ ช่วงนี้ดีมากๆสำหรับวันศุกร์ค่ะ วันเสาร์ค่ะ ช่วงนี้นะคะ พระเกศประทานพรในเรื่องของความสุขสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของชีวิต คำพูดนะคะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็รวมไปถึงเซนส์ของคุณแรงมากในช่วงนี้พูดนะคะคำพูดเนี่ยเปลี่ยนเป็นทรัพย์ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยให้คิดดีทำดีพูดดีกับตัวเองในเรื่องของการงานช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารไม่ไม่แนะนำให้เซ็นค้ำประกันใครเลยนะแล้วก็รวมไปถึงใครที่ทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงเจอเล่ห์เหลี่ยมสำหรับใครบางคนใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านแชร์เล่นหุ้นเล่นหวยการลงทุนมีความเสี่ยงต้องระวังให้ขอพรองค์พญานาคให้ไหว้พระราหูหรือพระยาครุฑนะคะก็จะช่วยเสริมดวงดีมากในช่วงนี้และสำหรับใครค่ะที่ต้องการยศต้องการตำแหน่งนะคะนี่เลยให้ไปไหว้นะคะพระอินทร์ที่วัดเทวราชนะคะช่วยเสริมดวงดีมากๆเลยสำหรับชาววันเสาร์ช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเพราะว่าที่ผ่านมาเหนื่อยแล้วก็หนักมาตลอดตลอดใช่ไหมแต่ปักนี้นะคะสำหรับชาววันเสาร์เริ่มขยับตัวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะเริ่มคล่องตัวขึ้นอะไรที่เคยพังๆนะคะไม่ว่าความรักเงินงานนะอะไรที่เคยแย่ๆนะคะมันกำลังจะดีขึ้นแล้ว ฉะนั้นเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองให้ไวรวมไปถึง active นะคะ ช่วงนี้เปิดรับพลังงานดีๆ อย่าลืมไปทำบุญก่อนนะคะสำหรับในส่วนของความรักคนโสดนะคะ มีคนเข้ามาจีบมาแซวเนาะแต่ก็ขอให้โสดไปก่อน เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณนะคะ จะเจอคนถูกใจ ส่วนคนที่มีคู่ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าเหมือนแบกความรู้สึก ฉะนั้นลองพาตัวเองกับคู่รักนะคะ ไปเที่ยวข้างนอกบ้างสานสัมพันธ์กันบ้างจะดี อย่าเป็นตัวของตัวเองเยอะเกินไปให้มันปรับตัวเรียนรู้ ทุกอย่างจะ smooth แล้วก็ลงตัวค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับคำทำนายประจำปักษ์แรกของเดือนตุลาคมค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะคะก็คงจะถูกอกถูกใจนะคะ หลาย ๆ ท่าน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นคลิปนะคะที่มีประโยชน์ทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนที่คุณรัก อย่าลืมมากด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็แทนค่าครูให้หน่อยนะคะ